สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะของโปรแกรม S O ค่ะหรือว่าเป็นโปรแกรม Set Out นะคะโปรแกรม Layout ค่ะเป็นโปรแกรมวางผังปักหมุดนะคะโดยกล้องที่เรานำมาสาธิตค่ะก็จะเป็นกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น จี ที สองศูนย์ห้า ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานนะคะของโปรแกรม S O นะคะหรือว่าโปรแกรม Setting Out นะคะหรือว่าเป็นโปรแกรม Layout นะคะเป็นโปรแกรมวางผังปักหมุดนะคะหลังจากที่เราตั้งค่าตัวกล้องเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการนะคะกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะไปที่ หน้า สาม นะคะเพื่อเข้าโปรแกรมนะคะกดไปที่ปุ่มเมนูนะคะแล้วก็เลื่อนมาที่ หัวข้อที่สองนะคะ S O สำหรับโปรแกรมนี้นะคะเราสามารถใช้งานได้ สองรูปแบบนะคะเราสามารถเข้าโปรแกรมได้ที่หน้าจอเหมือน ตรงนี้นะคะโดยที่เรากดไปที่หน้าเพจสองนะคะแล้วก็ S O นะคะกดที่ เอฟ สาม ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเลื่อนลงมานะคะหัวข้อที่สามนะคะเพื่อใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ เอช เอ็น จุด data ค่ะให้เรากด enter ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะโดยค่า n นะคะเราจะตั้งค่าไว้ที่หนึ่งร้อยค่ะ ค่า e นะคะเราจะตั้งค่าไว้ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดสามห้า ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดที่ เอฟ สี่ ค่ะโอเคนะคะ ต่อไปค่ะเราจะใส่ค่า backsight นะคะเลื่อนมาที่หัวข้อที่สี่ค่ะ เอช เอ็น Orient นะคะให้เรากด Enter ค่ะ กดที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ บี เอส นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ค่า backsight ของเรานะคะโดยค่า n ค่ะเราจะใส่ไว้ที่หนึ่งศูนย์สี่ค่ะ จุดศูนย์ห้านะคะ สำหรับค่า e ค่ะเราจะใส่ไว้ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดสามห้า นะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เราทำการนะคะ take backsight นะคะไปยังจุดที่เราใส่ค่า backsight ไว้ค่ะ หลังจากที่เราแพนตัวกล้องนะคะไปยังจุด backsight เสร็จแล้วนะคะให้เรากดที่ เอฟ สี่ ค่ะโอเคนะคะ กด Yes ที่ เอฟ สี่ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเลื่อนขึ้นไปนะคะที่หัวข้อที่หนึ่งนะคะ S O Data ค่ะเพื่อใส่ ค่าพิกัดจุดที่เราต้องการที่จะวางผังปักหมุดนะคะให้เรากด Enter ค่ะ กดที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ซี อาร์ ดี ค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะใส่ค่า n นะคะค่า n ค่ะเราจะใส่ไว้ที่หนึ่งศูนย์สองค่ะ จุดเจ็ดศูนย์นะคะ ค่า e ค่ะเราจะใส่ไว้ที่หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ จุดแปดศูนย์ค่ะ ค่า z นะคะเราจะใส่ไว้ศูนย์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดที่ เอฟ สี่ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะให้เรากดที่ เอฟ สี่ โอเค อีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดที่ เอฟ สาม นะคะเพื่อทำมุมค่ะ ต่อไปนะคะกล้องก็จะให้เรานะคะหมุนไปยังขวามือนะคะ เพื่อทำมุมนะคะให้เป็นศูนย์องศาศูนย์ศูนย์ฟิลิปดา เสร็จแล้วนะคะเมื่อเราได้ค่ามุมเป็นศูนย์องศาทั้งหมดแล้วนะคะ ให้เราทำการนะคะกดที่ เอฟ สี่ ค่ะ โอ บี เอส นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะให้เรานะคะทำการเลื่อนตัวเป้านะคะมายังด้านหน้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราเลื่อนตัวเป้ามายังด้านหน้าเสร็จแล้วให้เรากดที่ เอฟ สี่ โอ บี เอส อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้ค่าตรงนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ทั้งหมดแล้วนะคะ เราสามารถวางผังปักหมุดณจุดนี้ได้นะคะ ค่ะสำหรับวิธีการใช้โปรแกรมนะคะ S O หรือว่าโปรแกรม Setting Out นะคะ เป็นโปรแกรมวางผังปักหมุดนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามา test ตัวกล้องได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน อินสตรูเมนต์ ร้านตั้งอยู่ในโครงการบิโซค่ะ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ หรือ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ แอท ไซน์ เก้าเก้าแปด ขีด พี หนึ่ง ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ